เออ เออ นั่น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  เออแปลกนะเนี่ยไม่ร้องเลย ปกตินี่คือถ้าเป็นผู้ชายคนอื่นนี่ร้องนะปู่อุ้มก็ร้อง อันนี้ยิ้มใหญ่เลยดูดิเออนั่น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 
มีเบบีประพัก และมีตัวโตหนึ่งตัว
ดูดู bye bye ลุงลิงก่อน
มีตัวโตหนึ่งตัวบ๊ายบาย โอ้ยกำลังจะกินข้าวเหรอลูก ใช่ไหมครับ โอ้ยสุดยอดเลย ไหนลองโชว์หน่อย ไหนลองโชว์ให้กล้องดูหน่อย